เอาชนะโปลิสเทโรมาได้สามต่อหนึ่งนะครับ
มานะครับ วันนี้เราจะมา อ๊อกป๋านะครับ วันก่อนนี่มันจะเป็นป๋าลึง
คืนกลับมาที่สุรกา
วันนี้
สายขวานี่ตอนนี้
ป๋าเทโพ นะครับ
มาทางด้านซ้ายบ้างให้กับปิยพล
ป๋าเทโพมันเหลือจากวันก่อน
หยอดโด่งเข้ามาลูกนี้ต้องปัดทิ้งออกไปก่อนครับนนท์ม่วงงามบอลมันจะเสียบคานครับโอ้โห
มะถั่วมะเขือก็เหลือนะครับ
โอ้ลูกนี้ถือว่าได้ลุ้นเลยครับบอลมันย้อยมาครับโดนม่วงงามนี่เอาชัวร์ครับจังหวะนี้
ใส่ ขมิ้นจะไคร้เหีย นี่มันจะเป็น กระดูกและต้องรากทรายนะครับ
จังหวะ เปิดเข้ามาครับปิยพลตอบว่าแม่นนท์ไม่ปล่อยเลยครับข้างหลังเนี่ยมีสุภชัยรออยู่ด้วยครับปัดออก
ให้สัญญาณมือแต่ว่าจะแม่นหรือไม่แม่น
บรรยากาศดีปะเนาะวันนี้ ดูบอลไปด้วยนะครับ
สุขึ้นมาโมไหลเข้ามาสุภชัยยิงอ้าวแล้วลูกนี้หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหซามูเอลโรซ่า
เชียร์บุรีรัมย์เด้อวันนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ยืนถูกที่ถูกเวลานะครับโอ้โหจังหวะที่สุภชัย
เสร็จแล้วก็โรยด้วยผักชีโรยหน้านะครับ
เหมือนตวัดยิงไปครับแต่ไปเข้าทางของโรซ่านะครับที่ลูกนี้เปลี่ยนทางเข้าไปเป็นหนึ่งศูนย์
ลุ้นบอลต่อเสร็จแล้วครับ
นี่ครับจาก